ก็ หลังจากที่ สโมสรอาร์เซนอลนะครับของเรา ได้ ตกลง ปล่อยตัว มิดฟิลด์ตัวกลาง โลคัส ตอเรล่าไปให้กับกาลาตาซารายไปเรียบร้อยนะครับ ด้วยราคาประมาณ 5.5 ถึง 6 ล้านเนี่ย เดี๋ยวก็รอชูเสื้อแล้วกัน นะครับ พอขายไปปุ๊บ ข่าวกับ มิดฟิลด์ตัวรุก ทีมชาติเบลเยียมจากสโมสรจิ้งจอกสยาม เลสเตอร์ซิตี้นะครับยูริเทเลมองก็กลับมากระพืออีกครั้งหนึ่ง นะ หลังจากที่ ดีลนี้เงียบหายไปประมาณเกือบเดือนนะครับ ช่วงนั้นโอ้โหข่าวเรากับเทเลมองเนี่ยเยอะมาก แต่ก็ต้องอย่างที่ทราบกันน่ะหลังจากที่เราซื้อมาเยอะมันก็คงจะต้อง ปล่อยออกไปบ้างนะครับนักเตะที่ ไม่อยู่ในแผนการนำทีมหรือว่าไม่อยู่ในการใช้งาน นะ ก็มาลุ้นกันว่า ยูริเทเลมองซึ่งสัญญา กับ เลสเตอร์เหลืออีกแค่ปีเดียว นะเลยแค่ปีเดียวและก็แนวโน้มชัดเจนแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญา และตัวเจ้าตัวเองเนี่ย ก็อยากย้าย เบื้องลึกเบื้องลึกก็คืออยากย้ายมาอาร์เซนอลด้วยซ้ำนะครับ เราเองก็คงจะดึงเกมอ่ะนะดึงเกมรอราคาให้ลงมาแล้วก็ คิดว่าทางเลสเตอร์คงปล่อยน่าจะอยู่ที่ 25-30 ล้าน นะก็คอยดูดีลนี้แล้วกันก่อนที่การแข่งขัน นัดเปิดสนามจะเริ่มขึ้น มาลุ้นกันครับว่า เราจะได้มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมยูริเทเลมอง มาหรือไม่ ก็ อยากได้อยากได้นะจ๊ะ